สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะขณะนี้เป็นบรรยากาศ คุณยายพาออกไปหน้าแล้วค่ะ ผัวที่เสียไปแล้วมาบอกเลขนะคะเนาะตอนนี้เพิ่นสิพาไปเอาอยู่ศาล FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคี channel นะคะ นี่ก็สิเป็นหน้าของคุณยายเนาะค่ะ เพิ่นพาออกมาเอาอยู่ หน้าศาล ซึ่งถูกมาหลายงวดแล้วค่ะ ดีคุณแม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
โอ้
สวัสดีครับ
อันนี้ศาลผู้ใดค่ะแม่
เออ
ศาลเขาใหญ่
โอ้อันนี้คือศาล
ศาลเขาใหญ่
ศาลพ่อใหญ่เป็นพ่อบ้าน แฟนของคุณพ่อ
เป็นพ่อบ้านนี่แหละเป็น แม่ของแม่นี่แหละ
โอ้
มันตายมาหลายปีแล้วแต่พศ44
ครับ
เดี๋ยวมาตั้งอยู่นี่ป่ะ
จ้าวันนี้เราเพราะว่าเพิ่นอยากมาอยู่หน้า
เพิ่นอยากมาอยู่หน้า
แม่น
บ่ได้เอาเขาวัดบ่คะนี่
บ่ ว่าเอาไปไว้หน้าเด้อไว้สาเด้อไว้สันดา
อ
ข้างในืมีอัฐิ
ม
ก็เลยเอามาไว้สา
พร้อม อยู่คู่สาเป็นที่ของคุณพ่อ โอ้กับคุณแม่นะคะ
แม่น แม่น
โอ้ตั้งหลังเป็นสระบ่จ้ะ
ถ้านั่งเป็นสา
โอ้ยว่าแม่นให้หน้าเกียบลงไปเลย
สาเลย สามันอันนั้นตัวมันเป็นอัน บ่ได้อันนั้นมันไม่ได้ ตาหนาเนี่ย
มันคุณแม่ อันนี้ก็ควายคุณแม่บ่เนี่ย
อันคุ้ยนั่นคุ้ยไม่ย่ายนั่นนั่น
โอ
มัน้เอามาไว้นี่
อืม
เอา
มันจะไล่ไหมนะแม่
สิบ่ได้ถึงเอาถึงแลนบ่มือนี่ <laughs> มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
โอ้ยหนีก่อน
สิคือกันก็เข้าไปอันนั้นเด้
อย่าติงอย่าติง
โอ้ย
เพิ่นมาให้เลขจังไดกว่าแม่อันคือถือกดูแท้
เอ้าเพิ่นก็ผู้แก่เพิ่นนั่นเพิ่นก็นั่นอยู่เพิ่นก็เกี่ยวพุ่นละเกี่ยวกับงาเฮาพุ่นละ
ยาสีดำ
เนี่ยจิลามาพุ่นละ
เพิ่นมาเข้าฝันแม่บ่ค่ะ
กับแม่ก็บ่ได้ฝันดอกงวดนี่
บ่งวดที่ผ่านมาที่ถูกอ่ะ
แต่บ่ได้ฝันแต่ว่ามันก็เกี่ยวกันกับยาเฮา แต่ว่าส่วนมากมันก็เป็นยาเฮาพุ่นละ
อืม ครับ
มาบอกเลขบ่จ้า
มาบอก
งวดนี้มาอันซูนไปเนี่ย
ก็บ่ชูนนะแต่ว่าคือแม่ขึ้นมาเก่าเด้
เก้า
จ้า
มักเก้า
จ้า
เก้ายังค่ะ
ว่า92 93ไปสิล่ะ
เก้า
92 93
เมื่องวดที่แล้วก็ถูกไม่ใช่เหรอครับแม่
ถูกแก๊กบาทงวดที่แล้ว
เอางวดว่าหัน มันซื้อบ่ได้ไหม อัน89ไหม
89
อืม
แม่น
แปลมาจากไหนแม่89เนี่ยครับ
อันกันเทิงวันว่าเจ้าของอันผู้อันลูกว่าอันมันมาเก่าได้ยอันย้ายว่าซั่นว่าเอ้า89แต่ว่า มันซื้อบ่ได้ได้ว่าจั่งซี้
อื
มันแต่ส้มลูก
มันอัน
ม
เขาเจ้าก็เลยได้ ไปลอตเตอรี่อันใบหนึ่งลูกเขย
ครับ โอ
แปลว่าแม่นี่ได้เลขมาถือสุงวด
้
แล้วก็แม่เฮ็ดน้ำยาสินเหียนนี่คือ เพิ่นจะค่อยซอยให้โชคตลอด
แม่น แม่น
ซื้อตัวใดก็ถือจังซี่บ่แม่
แม่นอยู่แต่ว่าก็เปรี้ยวกันกับยาเฮานั่นล่ะเพราะ
อืม
ต้องเกี่ยวกับยาเท่านั้น
ว่ามัน จ้ะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยคือวันนี้แม่จะมาขอคุณพ่อที่เสียไปแล้วนะครับผม จะขอแบบไหนจะขอโชคแบบไหนครับแม่ครับ
ขอโชคเพิ่นเนาะ
แม่ก็บ่ฝันเนาะ
อ่า
มาฝัน
วันนี้แม่บ่ฝันกันเลยเด้
โอ้
แล้วว่าติ
ขอเอาโชคก็โหลดบ่จุดเอาจุดถูกบ่
จุดธูปแม่ก็จุด
จุดถูกขอเอา
โอ
แม่อาจารย์ว่า
้
จุดถูกให้พร้อมแต่ว่าเลขมากมีแล้ว9293
เนี่ย
แม่น
ครับ
เพิ่นจะมาขอกับคุณพ่อซึ่งเพิ่นเสียไปโดนหรอบ่ค่ะ
เอา คันแม่นตามที่ว่าคันแม่นนั้นก็ แค่พอสอน44ไหม คันแม่นนั่นก็มัน
โอ้
ถือออกมาหั่นล่ะ
ย 44ก็ออกบางหัน้นี่
โอ
แม่น
ทั้ง98ทั้ง 44ตัวนี่
เออ
เมื่อนี้ก็สิมาขอโชคนำ คุณพ่อแล้วอ่ะคุณ
ปวกเวลาเป็น
นี่อันแนวให้เพื่อนปากบ่ล่ะ
นู่นไงจอมปลวกนะครับ
เอาใส่จอมปลวกไว้รถบ่แม่
ไม่จำ
อยู่จอมปลวกก็ทำให้ถือว่านี่ก็หยิบ มาปลูกได้จะทีเยอะนี่
อืม
ปลูกใส่อันโพดนี่เลยบ่ปู
คนนี่ละ
ครับ
การมันการจะมา
ไฟ อนุญาตเด้อคุณพ่อบ้านคุณแม่สิอันขอโชคขอลาภขอโชคขอหมัน เพิ่นสิจุดธูปเสียงไทายเนาะ ก็ให้คุณพ่อโดนบันดาลให้ถืกสามตัวเด้อพ่อเด้
อ้าวเด้อค่ะที่ว่าอีหลีก็ให้ตรงกันเด้อ
อ
ขอพ่อใช่ไหมครับที่เสียไปแล้วใช่ไหมครับผม
จ้าจ้า ให้ตรงกันเด้อ
เป็นโพ่นอยู่ใกล้ๆศาลคุณพ่อ
ที่ว่า นะ
เป็นโพ่นอยู่ติดศาลเลยแต่ถือควายเจ็ดสีหัวแม่
หลายปีแล้วเด้
มาปลูก หลายปีแล้วมาค่ะ
แม่เคยมาขอบ่อยไหมครับแม่
เอ้าช่วงนั้นอาจารย์มันก็พามาอยู่
ครับ
พามาอยู่นี่พาคนพาป้าป้าไปใจพาป้าไปพามานี่อยู่เลย
อืม
กับอาจารย์แล้วก็พามายังมาแรงไหม
ครับ
ยังคืนยังบ้าน
ไม่ทราบก็บ้าอยู่ศาลนี่ยังตั้งอยู่คู่สาคือบัวตั้งในวัดแต่นะ เดี๋ยวแท้พ่อเราขอมาอยู่หน้า
มันหมายมาอยู่หน้า
ขนกิ้งลุกนะคะมีกระดูกเพิ่นพร้อมไหม
มีตัว
อืม โอ้
คนพร้อมเนี่ย
เพิ่นบ่อยู่ในวัด แต่ว่าอยู่ก็จะอยู่ติดวัดเนี่ย
ว่าสิมาไว้วัดนี้ ที่แรกเพิ่นว่าจะเอาตัวเพิ่นได้มาเผานี่
โอ
อืม
เขาก็เลยว่า
้เพิ่นสร้างไว้นะ
ตั้งไว้ว่าข่อยบ่ได้ไปข่อยบ่อยากไปอยู่โคกเด้ ข่อยจะมาอยู่สาคู่สาว่าซั่น
อืม
พระจันทร์ก็เลย
อืม
อืม
ว่าเอาไปป่าไปโคกพุ่นละ แต่ว่าหาเท่านั้นยังเอาศาลเพิ่นมาตั้งนี่โลดซั่น
ครับ
ประมาณนี้แต่กี้เพิ่นอยู่มุมพุ่นละมันเรียกว่ามันในโพด วันนี้ก็เลยมาก่อปูนขึ้นนี่ตั้งให้เพิ่น ให้ตรงเด้อให้ตรงเด้อ
เริ่มออกมาสิตรงกับที่แม่มากบ่เนาะ
ให้ตรงบ่
เลขเก้ามาแล้วเหรอครับแม่
เก้ามาแล้วนะครับ
ตรง เก่ามาแล้ว
อืมครับ
ตัวแรกเป็นเลขเก้าว่ะค่ะ
เป็นเลขเก้า เก้าเด้อเก้าเด้อตรงกันเด้อ
เสียงหมูป่าแต่พี่น้อง
แต่เห็นอาจารย์ไทยตอนนั้นสอบไป
ปูเอ้ยหวย
อืม
อาจารย์ไทยสอบไปบ่เห็นบ่
เขาอยู่กลางป่าแบบนั้น
กลางป่า
เฮาอยู่กลางป่าคือส่งเสียงหมูป่า
ครับผม อะไรอาจารย์
กันเด้
อาจารย์ไทย
อเอามาแล้ว
แม่เก้าออกมาแล้ว
แม่นบ่เลยเนี่ย
เก้า
เก้าครับผม
เก้ามาแล้วนะครับโอ้ย
นี่เก้างามๆนะ
โอ้
มันเลขแปด
เลข
ตัวแรกตัวไหนครับแม่
เก้านะ
เก้าละขึ้นก้อน
ตัวเลขเป็นตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับ
อืม
ได้ไปเลขเก้า
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะตรงกับของคุณแม่ไหมนะครับผม
เอานี่เด้อบัดนี้เด้อ
คุณแม่92กับ93นะครับ
มันจะตรงกับ
รักเก่ามากแง่งอีหลีน้องหวดนี่เนาะ
ถ้าเก่ามาให้ดีว่ะ
จุดถูกยังได้แต่เลขเก่าพี่น้อง
อืมอืม ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม
ฟันลง สางลงสางลง
หมูป่า
เขาอยู่กลาง
นี่
กับคบตัวเดียวกันนะคะ
ออกมาแล้วเป็น96
นะครับผม
เอา
ตัวที่สามน่าจะเป็น 965
ตัวซุ้มมองตัวรางอยู่บัว
หกหก
เอาซุ้มของรางอยู่
หก
ผมแม่การเด้อ
965
965
965นะครับ
เลขห้าชัดๆเลยค่ะ
แม่ชอบ9293เลขทูป965
เข้าตรงหลักเก้าแม่มากหลักเก้าจุดถูกมากก็ได้หลักเก้าอีก
เก้ากับเป็นรักเก่าเนาะ
มา 92 93จุดถูกเลย965หลักเก้าคักๆเลยแม่บานเนี่ย
อืม
อืม
สำหรับแม่การคนมีเซนส์นะคะ ถูกทุกงวดนะคะ
ครับ
งวดนี้ก็ ขอโชคขอลาภให้พ่อแม่พี่น้องให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
965นะครับ ขอซูมดูเลยครับแม่
ชัดเจนเนาะอันเลขก็ได้ หลักเก้าล้วนๆค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่การ
มาเก่ากับมาเก่าเนาะ
ครับอันนี้ 965 นะครับผมคิดได้นะฮะ
ที่มาเป็นแนวทางให้ FC นะคะ
แนวทาง